สวัสดีครับมื้อนี้จะพามาชมเกี่ยว ดันซิ่งครับ ข้างบ่มีออ มีแต่แล่นเลยแล่นเลย สไตล์แล่นเลย ทางหุ่นก็คือกันครับ ลองใส่ก็ โอเคอยู่ครับ เฮ็ดใส่ บ่ค่อยรอสะลอ บ่ออข้าง เวลาเราเกี่ยว เขายาวๆหญ้าหลายๆก็เขาง่ายอยู่ เขาดีอยู่ เขาหายเขาหายแล่นดวดแล่นจวด แล้วครับ เกี่ยวโอเกอร์ต้นทุนต่ำ เก็บเหล็ก นั่นเหล็กนี่มาตัดต่อครับ ค่อยใส่งานได้ให้จบฤดูนี้ฤดู เกี่ยวข้าวนาปีนี้จ้ะ เปลี่ยนใหม่ครับ ใช้ได้อยู่กะ มีทุนก่อนเปลี่ยนใหม่ ตอนนี้ก็เอาตามเนื้อผ้าไปก่อน แล้วนี่นะครับโดยรวม ต้องเบิ่งไกลๆก็ ข้างๆครับ ข้างๆเป็นจั่งใด เสียงดังเสือๆจะจกออกจกออกบ่หมดครับ ขี้เสียมตกในตกเหล็กลงตะปาด ออกบ่หมดดังจวดจ้าดจวดจ้าด นี่แหละครับ ความห่างก็ประมาณนี้แหละ การดูด หายดูดหาย ไม่ออ บ่รอ <laughs> เกี่ยวแล้วแล่นเข้ารถว่าติ ใบเขียวซิ่งครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ